สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ชั่วชีวิต คนเกิดปีมะแม ต้องเจออะไรบ้าง คนเกิดปีมะแมธาตุกำเนิดคือธาตุทอง เป็นคนสุภาพอ่อนโยน นั่นหมายถึงว่าเป็นคุณสมบัติของคนเกิดปีแพะเลยค่ะ อ่อนไหวต่อสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ ตกอกตกใจง่าย แพะเป็นสัญลักษณ์ของสัตว์ที่รักสงบมากที่สุดในจักรราศี ถ้าจะถามถึงแรงบันดาลใจในชีวิต สำหรับชาวนักษัตรนี้คงไม่ใช่ชื่อเสียงเกียรติยศ เงินทองหรืออำนาจ สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเครื่องมือที่จะทำให้ชีวิตมีความมั่นคง และได้ทำในสิ่งที่รักหรือพอใจเท่านั้น ในส่วนลึกชาวมะแมกลับต้องการที่จะอยู่ในโลกแห่งความสงบสันติ ไม่ชอบเรียกร้องอะไรจากใคร และไม่ชอบให้ใครมาเรียกร้องอะไรจากตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีเสน่ห์ดึงดูด สร้างมิตรภาพได้ง่าย เป็นนักฝันกลางวัน ไม่ชอบการซุบซิบนินทา มองคนในแง่ดี ไม่ทำร้ายใครให้เจ็บปวด เด็กๆปีมะแมจะขี้ตกใจ ขี้อาย จึงต้องใส่ใจ อย่าให้อยู่ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่รุนแรง เขาจึงจะแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ แต่ถ้าจะพูดถึงความรักของคนเกิดปีมะแม จะค่อนข้างระมัดระวัง หากยังไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายจะยังไง เป็นคนที่อยากให้คู่รักเข้าใจ และให้อภัยในความผิดพลาดของตัวเอง ชาวมะแมไม่ชอบทำงานในสภาวะกดดัน หรือมีเรื่องการเมืองในที่ทำงานนะคะ สุขภาพของชาวมะแมซึ่งเป็นนักษัตรธาตุทอง อวัยวะที่ระวังก็คือ ม้าม ตับอ่อน กระเพาะ กล้ามเนื้อ และช่องปาก การได้กินอาหารที่มีรสหวานแต่พอดี จะมีส่วนช่วยบำรุงธาตุของคุณได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูท่านที่เกิดปีแพะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ กันนะคะ เป็นแพะผู้โดดเดี่ยว เป็นแพะที่ไม่ชอบกฎระเบียบยุ้มยิ้ม ชอบทำอะไรด้วยตัวเอง เลยมีบุคลิกที่ดูเหมือนหยิ่ง เป็นคนที่มุ่งจะทำอะไรแล้วก็ต้องทำ ไม่ชอบรอหรือผัดวันประกันพรุ่ง จนบางครั้งกระทบถึงคนอื่น และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง แพะผู้โดดเดี่ยวจะไม่ชอบให้ใครมาบังคับ จึงจะประสบความสำเร็จในด้านวัตถุเงินทอง หรือไม่ก็ได้งานที่ชอบหรือถูกอกถูกใจมากๆ ความสัมพันธ์กับครอบครัวเดิมไม่ค่อยดี เพราะว่ามีโลกส่วนตัวสูง พี่น้องจึงอาจทำตัวห่างเหิน บรรยากาศในบ้านก็เลยติดจะเครียดเครียด เป็นคนรักอิสระและให้ความสำคัญกับงาน และเรื่องส่วนตัว จึงแต่งงานช้า ทำให้มีลูกตอนอายุมาก แต่ก็ดี เพราะจะทำให้รู้จักรักษาสมดุลระหว่างชีวิตครอบครัว และเรื่องงานนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดปีแพะ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ เป็นแพะวิ่งบนภูเขา เหมือนแพะที่คุ้นเคยกับอาณาจักรของตัวเอง ก็เลยปรับตัวได้กับทุกสถานที่และทุกสถานการณ์ คนที่เกิดปีนี้นับว่าโชคดีนะคะ มีความรุ่งเรือง จะหยิบจะจับอะไรก็สำเร็จ ธรรมชาติของคนเกิดปีแพะจะมีความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองมีจิตใจมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว ซึ่งให้ผลดีต่อชีวิตในวันข้างหน้า แพะวิ่งบนภูเขานั้นซื่อสัตย์และเชื่อถือได้ค่ะ ไม่โกหก ตรงไปตรงมา จริงใจ มีความเป็นผู้นำ โดยเฉพาะเรื่องการเผชิญหน้า การโต้แย้งหรือว่าการชี้แจง โดดเด่นมากในเรื่องของความซื่อสัตย์ ใครๆก็เลยยอมรับนับถือคุณมากกว่าคนอื่น เลยทำให้ได้ขึ้นไปสู่ระดับสูงของการทำงานได้ เมื่ออายุมากขึ้นจัดเป็นแพะที่โชคดี เพราะมีอำนาจหน้าที่อยู่ในมืออย่างเต็มเปี่ยม เรื่องคบค้าสมาคมก็โชคดีอีกนะคะ เพราะว่าได้เพื่อนดี มีสังคมดี อนาคตข้างหน้าขึ้นอยู่กับตัวเองล้วนๆค่ะ ถ้ายังคงนิสัยที่ดีแบบนี้เอาไว้ได้ ชีวิตสบายแน่นอนนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดปีแพะ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ค่ะ แพะผู้รุ่งโรจน์ แม้ชื่อจะบอกว่าเป็นแพะผู้รุ่งโรจน์ แต่ก็เฉพาะกับแพะตัวเมียเท่านั้นค่ะ คนเกิดปีนี้โอกาสประสบความสำเร็จและล้มเหลวได้พอๆกัน ยิ่งถ้าเป็นลูกชายคนโตด้วยแล้ว ชีวิตก็จะยิ่งพบกับความยากลำบาก แพะเพศเมียจะได้อิทธิพลของพลังหยิน ส่งผลให้ชีวิตรุ่งโรจน์ เพราะเธอมีโอกาสได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ เมื่อผสานกับนิสัยมองโลกในแง่ดี จึงเป็นแรงขับให้ประสบความสำเร็จได้ แพะเพศผู้จะได้อิทธิพลของพลังหยาง ส่งผลให้ชีวิตต้องผิดหวัง ล้มเหลวบ่อยๆ เวลาจะทำอะไรก็มักลังเล แถมไม่ชอบพูดไม่ชอบถาม จึงเป็นอุปสรรคต่อความก้าวหน้า กว่าจะประสบความสำเร็จก็เข้าบั้นปลายชีวิตแล้วค่ะ แพะเพศผู้เป็นลูกชายคนโต มีแนวโน้มจะไม่ลงรอยกับญาติพี่น้อง และมีปากเสียงกับพ่อแม่ หากเป็นไปได้ ให้ใช้ชีวิตอยู่ห่างๆกัน แล้วความสัมพันธ์จะดีขึ้น ควรซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง แต่ก็ต้องระวังด้วยว่าคนอื่นเขาก็มีจิตใจเหมือนกัน ไม่ชอบความขัดแย้ง ให้อภัย ค่อนข้างเก็บกดความเจ็บปวดเอาไว้ข้างใน ความอดทนจึงเป็นจุดดีในชีวิตของคุณ และแพะคนนี้มีแต่ให้ ชีวิตคู่ของคุณก็เลยแฮปปี้มีความสุขค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดปีแพะ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ เป็นแพะในฝูงแกะ ต้องเป็นแพะเพศผู้เท่านั้นที่จะประสบโชคดีในชีวิตค่ะ มีความโดดเด่นเหนือใคร มีพฤติกรรมที่เป็นแบบอย่าง ชอบความเสี่ยง ไม่ชอบทำอะไรเหมือนใคร กำหนดเส้นทางชีวิตด้วยตัวเอง บางครั้งจึงดูหุนหันไม่ฟังใคร มักพูดต่อว่าต่อขานแรงๆ ทั้งที่ยังไม่รู้ความจริง หรือว่าไม่แคร์ความรู้สึกของคนอื่น เลยทำให้คนไม่ชอบหน้าสักเท่าไหร่นะคะ แต่ภายใต้ท่าทีแข็งกร้าว ภายในกลับเป็นคนที่มีเมตตา ชอบช่วยเหลือและดูแลคนอื่น แต่ไม่มีใครเห็นความดีความงามของคุณค่ะ ก็อย่าไปซีเรียสจนเกินเหตุนะคะ ตราบใดที่ยังรักษาวาจาให้สุภาพ ชีวิตก็จะดีขึ้น เพราะคนรอบข้างจะสัมผัสได้ถึงบุคลิกอันอบอุ่นของคุณค่ะ ชีวิตในวัยเด็กค่อนข้างลำบาก เส้นทางแห่งความสำเร็จจึงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เช่นเดียวกับความสัมพันธ์ในช่วงต้นๆ จะมีอุปสรรคเล็กน้อย แต่ก็ดีนะคะ เพราะจะได้เรียนรู้ว่าการอยู่ร่วมกับใครสักคนนั้น ต้องมีความเชื่อมั่นศรัทธา และชื่นชมในตัวของอีกฝ่ายอย่างแท้จริง โอกาสในชีวิตมักมาไม่ถึง หากไม่ระวังคำพูด หรือการกระทำ แต่ถ้าทำมาดีแล้ว เมื่อเวลามาถึง ก็จะได้รางวัลชีวิตที่งดงามค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายการที่ท่านที่เกิดในปีแพะ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ แพะผู้น่านับถือ เป็นแพะที่เส้นทางชีวิตค่อนข้างวิบาก ชีวิตจะสำเร็จได้ด้วยความพยายามของตัวเอง ช่วงต้นของการเรียนหรือการทำงาน มักพบอุปสรรค แต่ที่สุดแล้วก็จะได้รับรางวัลจากความเหนื่อยยากคนปีแพะจริงๆแล้วเหมาะจะเป็นนายของตัวเอง เป็นเจ้าของกิจการ ขณะเดียวกัน การอยู่ในองค์กรใหญ่ก็จะเอื้อประโยชน์ให้กับคุณได้มากกว่า เพราะว่าการเป็นเจ้าของกิจการนั้น ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจแรงคนและแรงเงินมากกว่าที่คิด ถ้าจะเลือกคู่ชีวิต ให้หาคนที่มีนิสัยใจคอเยือกเย็น สุขุม มีเหตุผล เพื่อช่วยผ่อนคลายความเครียดกังวลของคุณลงแต่ถ้าคุณหาจุดสมดุลในชีวิตได้ ชีวิตก็จะมีความสุข และประสบความสำเร็จค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงชั่วชีวิตของท่านที่เกิดปีแพะหรือปีมะแมนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ